เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Seven Days to Die นะฮะ เจ็ดวันอันตรายกันอีกครั้งหนึ่งฮะ อยู่กับผมพ่อไม้แล้วก็ช่อง PMindjang กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะชิวๆกันบ้างนะฮะ คือชิลมาหลายเกมแล้วไม่พอครับ เกมนี้ยังชิลต่อได้อีกนะฮะ เราจะยังไม่ไปบุกซอมบี้นะฮะ หรือว่าไปหาสถานที่ใหม่ๆนะครับ อ่า แต่ว่าเราจะวนเวียนวนเวียนอยู่แต่แถวๆบ้านนะครับ เห็นไหมฮะ ตั้งแต่ต้นคลิปยันตอนนี้นะฮะ มีการสร้างนะฮะ นู่นนี่นั่นนะครับ ต่อเติมร้านนะครับผม เยอะแยะมากมายนะครับ และตอนนี้ครับ เราจะเข้าไปคุยกับคุณลุง trader กันก่อนนะฮะ ไม่ได้เจอคุณลุงนานแล้วฮะ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแล้วครับ โอ้โห คิดถึงคิดถึงนะครับผม คุณลุง ครับ
We sell only the best merchandise.
คิดถึงจังเลยฮะ ขอยิงสัก เดี๋ยวคุณลุงตายแล้วใครจะขายของให้นะครับ มาดูสักหน่อยหนึ่งนะฮะ มีอะไรให้เราได้ซื้อบ้างนะครับ แบบใหม่ๆ อะไรที่แบบเจ๋งๆ ลุงมี <laughs> กระสุน โอ้ย ผมลืมเอาตังมา
Be seeing you.
โอเค ลุงผมกลับมาแล้ว ตะกี้นี้ไปเอาตังมานะครับ ลืมไปสนิทเลยได้ยังไงนะฮะ ลุงจะรีของอีกทีวันที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ขอให้เป็นของดีนะฮะ ผมมีของมาขายคุณลุงด้วยนิดนึงนะครับ มีอะไรเจ๋งๆให้ผมบ้างนะคุณลุง โอ้โห workbench มาเลย กระสุนนี่ขอครับหนึ่งดอกนะฮะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย เหล็กผมต้องการเหล็กมากๆครับ อัพบ้านเหล็กนะฮะ เจ็ดสิบ พันหก เอาไงครับ ซื้อครับ เราไม่เสียดายตังค์ครับ ช่วงนี้คือแบบ อ่าสามารถที่จะหมุนเวียนเงินได้ฮะจะบอกว่ารวยก็ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ตู้คุณลุงนี้มีโครงมอเตอร์ไซค์ด้วยติดอย่างเดียวผม craft ไปแล้วโครงมอเตอร์ไซค์อ่ะ นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะต่อมานะฮะเราจะมาแนะนำนะครับ หนังสือที่เราได้อ่านไปนะครับมีอยู่หนึ่งเล่มนะครับผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับหนังสือเพิ่มเติมเลยเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องทำได้แล้วล่ะ Art of Mining นะครับ มันจะมีอยู่เล่มหนึ่งนะครับมันจะเป็นเล่มห้านะครับของซีรีส์นะฮะการขุดเหมืองนะฮะ Art of Mining นะครับเล่มห้าเนี่ยเขาบอกว่าคุณยุ่งยากหรือว่าช้ากับการขุดเหมืองไหมเวลาเราขุดเหมืองเนี่ยขุดไปได้เยอะๆเยอะๆเฮ้ยเดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนเพื่อเก็บ หินหรือว่าแร่นะครับ แต่คุณไม่ต้องห่วงครับถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้นะฮะคุณจะเอาแร่พวกนั้นเนี่ยที่ได้จำนวนมากเนี่ยมารวมมาเป็นหนึ่ง stack นะครับคือมันจะประหยัดเนื้อที่ขึ้นนะฮะ นี่ฮะ ตัวอย่างเลยนะครับนี่ผมมี lead อยู่ หกพัน ครับโอ้โห เยอะขนาดนี้ครับเวลาเก็บมาเพิ่มนะฮะมันจะขึ้นช่องใหม่นะครับเรียกว่าต้องเห็นภาพนะฮะอันนี้ห้าสิบหกครับอันนี้ หกพัน ครับเอาเก็บรวมกันได้ไหมไม่ได้แล้วครับมันตันที่ หกพัน ครับเราสามารถเอา lead ทั้งหมดมารวมเป็นหนึ่ง stack ได้ครับ ทำการ craft ครับ หนึ่ง stack นะฮะใช้เวลาสิบวินาทีนะฮะแป๊บเดียวครับของเราก็ได้มาแล้วครับสอง หนึ่ง ศูนย์ อึ๊บโอเคครับได้มาหนึ่ง stack ดูดีๆครับ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน เฮ้ย คือคือคืออะไรกันนี่เราโอ้โห เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรออ่ะเราเปิด Open ครับเป็น หกพัน ครับ craft ใหม่อีกรอบครับเราจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มอีก หมื่นแปดพัน หรือเปล่านี่เป็นการฟาร์มเลเวลชั้นดี จะได้ไหมจะได้ไหม อึ๊บ เก้าพัน ฮะ ใช่ครับ เก้าพัน นะฮะ ท่านดูไม่ผิดครับของที่เรายังไม่เคย stack นะฮะจะได้ หมื่นแปดพัน แต่เมื่อ stack ไปแล้วครับกลับมา stack อีกครั้งหนึ่งจะได้ลดลงมาครึ่งหนึ่งครับซึ่งในครั้งที่สามเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะลดลงมาอีกหรือเปล่าลองดูอันนี้ stack วนมารอบที่สามแล้วนะครับอึ๊บได้มา หกพัน โอเคครับเป็นที่เอกฉันท์นะฮะทุกๆครั้งที่เรา stack ของนะครับ เอ็กซ์ พี เราจะได้ค่อยๆน้อยลงน้อยลงและน้อยลงนะครับแต่ของไหนที่ยังไม่เคย stack นะฮะเราจะได้ เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นแบบความสามารถที่ดีนะครับส่วน Blast เนี่ยไม่สามารถที่จะ stack ได้นะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาจริงๆมันก็เป็นแร่ทองเหลืองนะมันมันมันก็น่าจะ stack ได้นะแต่แปะที่ stack ไม่ได้ครับ stack ทรายได้ไหมฮะได้ไหม ไม่ไม่ไม่ได้ครับ เอาเอาไป craft อย่างเดียวนะฮะ เลเวลเราอัพไปแล้วนะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะฮะ ผมจะเอาเป็นกันนะฮะ ให้เต็มไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม ข้อดีครับ ยิง สาม ตัวนะฮะ ยิง สาม ตัวซ้อนกันนะครับ น่าจะต้องตายแหละฮะ เราจะเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ extra damage นะฮะ คือแบบโจมตีแบบโหดๆมากเลยนะครับผม ใช้ได้ผลกับปืนพกนะฮะ แล้วก็ปืน อ่า ปืน ปืนกลอะปืนกลแบบกระสุนธรรมดา เอ็ม พี ไฟว์ ใช่ไหม เอ็ม พี ห้า นะฮะ ตัวนี้ครับ นี่ เอส เอ็ม จี ห้า นะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ มาจากไหนฟะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม craft ของทิ้งเอาไว้อยู่นะครับ <laughs> นี่ Box of Steel Arrow นะครับ craft มารัวๆครับ เฮ้ย Box of Steel Arrow นะฮะ สามารถพกได้แค่ ห้ากล่องเองเหรอ ผมนึกว่าจะพกได้มากกว่านี้ ปรัดโชเอ้ย ห้ากล่องก็ ห้าร้อย ดอกนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ผมนึกว่าแบบเยอะกว่านี้ ผม craft เหล็กเอาไว้ด้วยครับ ท่อนี้นะฮะหนึ่งท่อให้เหล็กหนึ่งอ่าให้เหล็กสิบนะครับ เอามาเยอะๆนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องการจริงๆครับ เอาไปอัปเกรดบ้านนะครับ แต่ก่อนอัปเกรดบ้าน อัปเกรดข้างบนดอยของเราก่อนนะฮะ ตันแตน อันนี้นะฮะคือสภาพร้านค้าของเรานะครับ ที่มีการตกแต่งใหม่นะครับ เพิ่มความศิวิไลขึ้นนิดนึงนะครับ อ่ามองจากมุมนี้นี่อาจจะแบบว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันไม่เท่ากันเลยอะนะฮะ แต่ถ้าเกิดมองจากมุมข้างบนแล้วนะฮะมันก็จะเท่ากันนะครับ อันนี้เราค้างในการอัปเกรดอยู่นะครับ พอดีว่านะของมันยังไม่ได้นะครับ ก็นะฮะซ่อมแซมนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ โอ้โห ทุกอย่างนี้คือใช้ไรมากครับ เหมือนใหม่ครับ แต่ยังไม่เสร็จนะฮะ ส่วนในเรื่องของนะฮะคำถามนะครับที่ผมตั้งเอาไว้ว่าไอตัวเตาหลอมเนี่ยเราเก็บขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีของอยู่ข้างในนิดๆหน่อยๆนะครับ ปรากฏว่ามันหายไปนะครับ พวกแร่พวกอะไรต่างๆที่เราหลอมไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันยังมีอยู่ในตัวเบ้าหลอมนะครับ แล้วเราเก็บขึ้นมาแล้ววางกลับเข้าไปใหม่ มันจะหายไปนั่นเองนะครับ อันนี้เราเอาเลยครับผม พอดีว่ามันมีสิ่งที่จะต้องอัปเกรดอยู่นะฮะ อยู่ชั้นด่านฟ้านะครับ นี่ครับ เราจะต้องอัปเกรดเป็นเหล็กนะครับ อื้อหือ เป็นช่องสกายไลท์นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ เอาไว้ยิงซอมบี้นะครับ จากด้านบนนะครับ เราจะสอยพี่บี้จากด้าน โอ้โห หมดแล้วครับ หมดเลย หมดแล้ว อันนี้อัปเกรดไม่ได้แล้วครับ อัปเกรดได้แค่เป็นเหล็กเท่านั้นนะฮะ ช่องนี้เดี๋ยวเราวางนะครับ ไอตัวช็อตไฟฟ้านะครับ ยังไม่พอครับ เราจะทำพัดลมด้วยนะครับ ความคิดของผมนะฮะ อย่างดีที่สุดเลยนะครับ ไปตรงกับคอมเมนต์นะฮะ ที่ว่าติดพัดลมเอาไว้ด้านข้างนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดแจ่มแมวมากนะครับ ผมจะเจาะรูตรงนี้นะฮะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นทางลับนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็ไปต่อกับทางเดินใต้ดินนะครับ จากบ้านนะครับ มาสู่ฐานของเรานะครับ ทางขึ้นผมเอาเป็นตัวนี้ไปเลยกันแล้วกันนะครับ <laughs> มันน่ารักดี ว้าวไกลสุดๆเลยนะฮะ คือขุดยันตันนะครับอือ อือ อือพอครับตันแล้วนะฮะอึบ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 เราจะหันหน้าไปทางไม่บ้านไม่บ้านนะครับประมาณนี้นะครับหันหน้าออกนะครับนี่ เพราะว่าผมได้ขุดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเป็นเส้นทางนะครับตรงนะฮะตัดจากทางนี้ครับไปยังตรงนี้เลยนะครับผมไปยังร้านนะฮะ กาแฟของเรานะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับต่อไปเราก็ทำทางขึ้นนะฮะ เราจะทำแบบไหนดีเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับ เปลี่ยนนะฮะอ่าให้มันกลายเป็นไม้นี่ทางขึ้นจะได้แบบโห ดูเป็นแท่งอะไรสักอย่างน่ากลัวจังเลย <laughs> โอเคฮะทางขึ้นเราเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็แปะไปครับ สวยงามมากครับ ไต่ขึ้นไปฮะอ่าฮะ ที่เหลือผมต้องค่อยๆเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหินพวกนี้นะฮะให้กลายเป็นบล็อกไม้นั่นเองนะครับณตอนนี้ฮะถ้าเกิดใครสังเกตดีๆนะครับ ผมจะ stack หินเอาไว้แล้วสองอันนะครับ คือ เอ็กซ์ พี เนี่ยผมลดไปแล้วจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน ได้ เก้าพัน แล้วถ้าเกิดว่าผม stack ไอตัวเนี้ย คือออกเกมเข้าเกมมาใหม่ใช่ไหม part ที่แล้วนะครับอ่าแล้วก็ผมก็เล่นนอกรอบไปนิดนึงนะฮะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็เข้าเกมมานะครับ ผมจะลอง stack ดูนะฮะว่า จะได้ไหมนะครับ จะได้ point เนี่ย หมื่นแปดพัน หรือเปล่านะครับหนึ่ง ศูนย์ อึ๊บได้ หกพัน นะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับแสดงว่าได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อของสิ่งนั้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ผม stack หินไปแล้วนะฮะผม stack lead ไปแล้วนะครับ อันที่ผมยังไม่ได้ stack ก็จะมีโอ้โหเหลือ สี่พันห้าร้อย ได้ point น้อยมากเลยเนี่ย ผมยังไม่ได้ stack ไม้นะฮะไม้นี้คือไม่ได้เก็บมานานแล้วนะครับนี่ก้อนหินเนื้อที่ในตัวเราก็จะว่างขึ้นเห็นไหมครับเอาเก็บรวมกันเข้าไป stack สองอันแล้วครับเราก็สามารถขุดดินได้นานขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคโอ้ยโอ้โห หมุนจอเร็วไปนิดนึงนะฮะตั้งสติแป๊บนึงครับอันนี้ผมขุดไปเลยนะฮะยาวไปครับรัวๆครับผ่านชั้นหินนะฮะมีแร่ลิสเยอะมากเลยนะครับแร่ตะกั่วนะฮะยาวไปเรื่อยๆครับผมจะขุดยาวไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ส่วนทางนี้นะครับเป็นทางกลับบ้านของเรานะครับตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นทางกลับบ้านนะครับ ผมจะต้องทำตรงนี้นะฮะเป็นทางไม้ขึ้นไปอีกนะครับผมขอตัวสักครู่นะฮะไม่น่าจะเยอะไม่น่าจะนานอะไรนะฮะ เฮ้ยเจ้าอ่ารู้สึกว่ามีเสียงมานะครับผม เราจะต้องขึ้นมาก่อนนะครับ อย่าให้เขาได้ตีนะฮะพื้นดินมาหาเราได้นะครับสอยเข้าไปหัวขาดไปหนึ่งตัว มีตัวไหนอีกไหมดูสิ โอ้โหหัวขาดไปสองยังยังไม่ตายอึ๊บยังยังอีกอือเอาเข้าไปแขนขาดยังยังอยู่อีกแล้วโอ้โหไม่โดน เป็นไปได้อย่างไรนี่ตายไปซะนะครับ รีบต่อบันไดขึ้นมาด่วนเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ต่อนะครับเขาจะตีดินตรงนี้มาหาเรานั่นเองนะครับโอ้ แก้บันไดเลยฮะตอนนี้ โอ้เป็นรูเลยอะ คือตรงนี้เราต้อง ทำให้ดีๆซะหน่อยแล้วเนี่ยแม่เจ้า ถ้าเกิดเขาบุกตรงนี้นี่เราตายแน่นอนนะครับไม่ได้ครับต้องอัปเกรดครับเดี๋ยวพี่บี้รู้ว่าเรามีจุดอ่อนตรงนี้ ฮึบโอเคเรียบร้อยครับผม เป็นทางฉุกเฉินนะฮะไม่เชิงว่าฉุกเฉินนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทางที่เอาไว้เชื่อมต่อนะครับใต้ดินนะครับจากบ้านนะฮะ สู่ร้านขายของให้ซอมบี้นะครับยันไปถึง ร้านขายกาแฟนั่นเองนะครับ พัดลมพัดลมมันจะกินเนื้อที่สามบล็อกนะครับอ่าติดตรงนี้ไม่ได้เราต้องติดทางด้านอุปจะปะจะปะจะปะจ้าด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดทางด้านข้างเราสามบล็อกอย่างนี้ใช่ไหมอือหือ โอ้โหมันมันมันกินเนื้อที่มากเลยนะเนี่ยลองเอาโครงไม้มาสักอันหนึ่งนะฮะ ลองดูสิ นี่อย่างนี้ครับ มันจะปั่นปั่นพี่บี้ปั่นจริงนะฮะแล้วพี่บี้ก็ตบมันได้ด้วยครับ <laughs> เพราะว่าพี่บี้เขาตัวจะประมาณนี้ฮะจะถึงพัดลมพอดีนะครับโอ้โหเล็งผ่านช่องว่างไม่ได้ด้วย เลิศครับเลิศสแมนแตนมาก ติดก่อนติดเครื่องช็อตไฟฟ้า อึ๊บโอเค หนึ่งอันนะครับแล้วบันไดขึ้นเราสามารถทำขึ้นได้ไหมเนี่ย อ่ากระโดด กระโดดเออขึ้นได้ครับไม่มีปัญหาฮะ ถือว่าผ่านแล้วครับ เราทำบันไดขึ้นแบบนี้ฮะทุกอันเลยแล้วกันนะฮะติดปัญหาอย่างเดียวครับพัดลมของเรานั้นเอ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 ง เอ เดี๋ยวกันนะฮะอืมอืม อืม คิดออกแล้ว อ่ะ อ่ะฮะอืมอืม อ่าแบบนี้ครับอย่างนี้เลย ต้อนรับซอมบี้นะฮะแบบสองด้านนะครับ เขาเรียกว่าโซย่อนะฮะ แบบนี้ฮะสองข้างนะครับ ซ้ายกับขวา โอ้โห เฮ้ยผมว่าผมลงจริงนะ เดี๋ยวก่อน ผมลงจริงครับ ลงเอาเลยครับ ซื้อฮะ ซื้อ นี่หนึ่ง สอง โอ้จะ เออ เออ <laughs> โอ้ แล้วก็ land claim block อยู่ อยู่เลย land claim block ไปด้วยนิดนึง <laughs> เฮ้ย วางใหม่ที่ใหม่ก็ได้ เออ ตรงนี้เป็นไร อันนี้ทำลายทิ้งก่อนนะครับ ปรึ้ง คราฟใหม่ครับ เสียงมันจะตึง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  ขอย้ายก่อนนะฮะ ย้ายอุปกรณ์นี้นะครับ กด ตัว E นะครับ จะเป็นการเก็บนะครับ เพียงเรามี land claim block เราก็สามารถย้ายข้าวของของเราได้ตลอดเวลาเรียบร้อยนี่ โอ้โห สวยงามมาก นี่ <laughs> ทำทำไมก็ไม่รู้ครับ เพื่อ ความสวยงามนะครับ พอ ติดไว้ตรงนี้อ่าฮ่า พัดลมสองใบนี้ก็จะต้อนรับลูกค้าที่วิ่งขึ้นบันไดมานะฮะ รับรองได้ว่าลูกค้าไม่สามารถ เฮ้ยมันตีได้ว่ะ ลูกค้าตีได้อะ แย่ละ แย่ละนะฮะ ลูกค้าตีพัดลมเราได้นะครับ ลูกค้าต้องตีพัดลมก่อนแน่ๆอะ เก็บก่อนดีกว่านะฮะ ขยับพัดลมนิดนึง ลูกค้าเราน่าจะผ่านตรงนี้นะฮะ หัวน่าจะเลยตรงนี้ไป ถ้าเกิดเราติดแบบทางด้านข้างนะครับ อย่างนี้ ลูกค้าหัวมันจะโดนหัวลูกค้าไหมแค่นั้นแหละฮะ เราต้องลองดูครับ แบบนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ วางไปปอดหนึ่งครับ ปอดหนึ่งครับโอ้โห รู้สึกว่าจะไม่โดนหัวลูกค้านะฮะ แล้วรู้สึกว่า จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าลูกค้าตีไม่ได้ครับ ถ้าไม่โดนหัวลูกค้าลูกค้าตีไม่ได้ แล้วมันก็อยู่ตรงกลางเหมาะกับการเชือดเฉือนมาก แต่เราไม่สามารถที่จะติดยาวมาได้นะครับ ถ้าเกิดติดยาวมาเนี่ย ตรงบริเวณเนี้ย ซอมบี้จะวิ่งมาติดนะครับ อ่า ทีนี้ลูกค้าโมโหโวยแล้วครับ เดี๋ยวผมลองดูนะ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถติดตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะโวยนะฮะ คือได้แค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่า กระเถิบไปอีกมันจะขึ้นบนเพดานนะครับ สมมติว่าเราเอาแบบ สองข้างนะฮะ ติดกันนะครับ ลูกค้าที่เขาขึ้นมาตรงนี้นะฮะ อันเนี้ยไม่โดนครับ ลูกค้าจะไม่ตีครับ แต่ถ้าลูกค้าวิ่งไปนะครับ ติดอันนี้ลูกค้าจะตีนะครับ โอ้โห คือแบบตีแน่ๆ ลูกค้าตีแน่นอน ได้แล้วครับ สวยงาม ทำการโยงครับผม ฮึบ เราจะโยงแบบนี้นะครับ นี่ต่อเข้าอันนี้ ซึบ แล้วอันนี้ก็ โยงตัวนี้ครับ อ่า เดี๋ยวกันนะ โยงตัวนี้มาหาตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็โยงจากอันนี้ไปหาอันนี้ครับ นี่ เราจะใช้วิธีการแบบนี้นะครับในการโยงสายไฟนะครับ เราก็จะได้สองตัวนะครับสองสวิตช์นะครับ สับเข้าสับออกนะครับ อ่าฮะแล้วก็โยงจากตรงนี้ ไปตรงนี้ เรียบร้อยครับมันก็จะมีอยู่สี่เส้นนะครับเราจะทำสองสวิตช์นะฮะ ไม่สิสามสวิตช์เลยดีกว่านะครับเอาให้เยอะไปเลยนะครับเปิดได้สามอย่างไงนะฮะ คือซอมบี้เลือกเอาเลย นายเลือกเอาเลยว่าจะเอาอะไรอยากจะโดนอะไรนะครับอัปเกรดต่อนะฮะอัปเกรดตรงบริเวณนี้เนี่ยน่าจะรับมือกับซอมบี้มากที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้น เราจะอัปเกรดเขาเนี่ย ให้แข็งแกร่งหน่อยนึงนะฮะโอเค <coughs> โอ้ยไอเลยนะครับ ถึงกับ I love you กันเลยทีเดียวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะฝั่งนี้เขาไม่น่าจะติดแล้วนะครับอ่าเหลือทางด้านบนนี้นะครับ ต้องมาลองดูกันว่าในคืนแดงเดือดเนี่ยจะมีซอมบี้วิ่งมาติดหรือเปล่านะครับนี่ โอ้โห ดูคือคือดีอ่ะดีแน่ๆนะฮะดีแน่นอนนะครับดีจัวจัวนะฮะจัวเลยนะครับว่าดีนะครับแต่ว่าเอ่อ เล่นซะผมแบบ เอาไงดีกับตรงนี้เนี่ยมันไม่สวย เก็บ <laughs> อะไรที่ไม่สวยเราจะทำใหม่ให้มันสวยนั่นเองนะครับผมต้องเลาะตรงนี้ออกสองอันนะครับ สามครับสาม สาม สาม เรียบร้อยหลังจากนี้นะครับ เราก็จะต่อแบบนี้เลยสอง สาม สอง สาม สอง สี่ คืออะไรครับใบหวย เฮ้ยไหนๆมีปูนแล้วใช้บล็อกปูนดีกว่าครับรู้สึกว่ามีอารยธรรมมากกว่าบล็อกไม้นี่คือ scrap ไปได้เลยครับเอาปูนมาเลยฮะอารยธรรมมาเต็มๆนะฮะจังหวะนี้ แต่วางแล้ววางเลยนะบล็อกปูน <laughs> ใช่ครับบล็อกปูนนี้วางแล้ววางเลยนะครับ เอามาสองอันตรงนี้ก่อนนะฮะอ่าขนาบข้างสองข้างนะครับแปะเข้าไป อย่างนี้ฮะ สองด้าน ไอ้ยะเฮ้ย ดูดีครับ สวยงามมากครับโอ้โห แรดูเป็นเครื่องจักรสังหารนะฮะนี่โปะเข้าไปครับโอ้โห ต้องต้องมีด้านบนอีกนะครับ ไม่หยุดยั้งง่ายๆครับไม่หยุดง่ายๆนะฮะนี่ครับเป็นพื้นแบบธรรมดาไปฮะสองอันครับ อ่า ผมขอลองก่อนนะครับอันนี้คือการลองนะฮะ Copy รูปแบบ บล็อกตรงข้ามนะฮะ นี่ ตรงนี้ฮะสองอันนี้ครับโอ้โห คือแบบปั่นประสาทมากครับ <laughs> ปั่นประสาทจริงๆนะฮะอ่ารู้สึกจะสูงไปหน่อยนะครับ ให้มันต่ำกว่านี้ก็ยังก็น่าจะดีนะครับแต่ผมว่าก็น่าจะโอเคแล้วนะครับต้องลองดูก่อนนะครับทำการเชื่อมสายไฟเลยดีกว่าฮะจังหวะนี้อยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับพัดลมข้างบนนะครับสองตัวนะฮะสี่ตัว ผมจะต่อสายไฟโยงขึ้นข้างบนดีกว่านะครับน่าจะเอาไว้ตรงโอ้โหแต่ว่ามันจะเป็นปลั๊กไฟลอยฟ้านะสิเห็นไหมฮะสภาพมันคือลอยฟ้าจริงๆนะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยดูดิ <laughs> เออไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรา ค่อยสร้างอะไรให้มันแบบดูดีสักหน่อยหนึ่งกันละกันนะครับปล่อยให้มันลอยฟ้าไปก่อนเนาะ เอาไว้ตรงประมาณนี้ครับสามอันเลยแล้วกันฮะหนึ่ง สอง สามครับนี่ <laughs> ง่ายๆครับ ต่อจากตัวนู้นมาเลยครับ อันนี้น่าจะโยงเข้ากับตัวไหนดีเนี่ยอันแรกแล้วกันนะฮะ ใช้ตัวเชื่อมสายไฟปึ๊บ ได้ไหมฮะถึงไหมฮะ ถึงอยู่นะจ๊ะนี่จ้า เรียบร้อยครับสี่ตัวนะฮะ อ่าแล้วก็ ตัวที่สองนี้นะฮะโยงเข้ากับ อันแรกครับ และตัวที่สามนะครับโยงเข้ากับอันที่สองครับ รูปแบบของเราก็เสร็จแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่สามารถยิงซอมบี้ได้ด้วยนะฮะขึ้นมายิงตรงนี้เลยนะครับคือแบบ เน้นฮะเอาแบบตายครับต้องตายให้ได้นะฮะประมาณนั้นนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยประเด็นปัญหาก็คือ ปลั๊กไฟเรานะฮะสามตัวนะครับตัวล่างสุดนี้น่าจะเป็นกระแสไฟฟ้าช็อตนะฮะ น่าจะเป็นอันนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยครับโยงได้ครับ คือเสียเวลาเดินขึ้นเดินลงไม่เป็นไรครับนิดหน่อยเองครับตัวที่สองนะฮะ ก็เป็นกระแสไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะเอาให้มันเหมือนกัน อ่า และ ตัวสุดท้ายนะครับเอาเป็นพัดลมนะครับ เป็นรุ่นฮาตาลินะฮะ เปิดทีโคตรเย็นนะครับคลิปนี้คือสุดๆเลยครับ เป็นการสร้างอย่างเดียวนะฮะในคลิปนี้นะฮะ คือแบบต้องขออภัยท่านผู้ชมที่แบบว่าเฮ้ยโอ้โหเกมนู้นก็สร้างเกมนี้ก็สร้างเกมนี้สร้างอีกนะครับเพราะว่าเราจะเตรียมตัวไงฮะในครั้งต่อไปเราก็จะลุยกันยาวๆไงฮะอ่าเป็นไงล่ะเรียบร้อยครับวางโครงเอาไว้หมดแล้วเฮ้ย พวกซอมบี้นายแพ้ฉันแน่เราจะลองเปิดดูเลยแล้วกันนะครับ มาแล้วมาแล้ว โยงสายไฟก่อนเปิดนะจ๊ะ นี่ โยงเข้าเลยครับ ทุกอันฮะ ทุกไซส์งานครับ เปิดเครื่องครับทุกอันเลยครับ เปิด เปิดสีแดงฮะยังไม่ทำงานนะครับเราลองอาการช็อตก่อนนะครับนี่ อุ้ย <laughs> ชอบไปคลิกขวามันอะแล้วจะไปตีเขา <laughs> เรียบร้อยครับเปิดอันล่างสุดครับ สับขึ้นเป็นไงฮะช็อตไหม ไปเช็คดูกันดีกว่าครับ กระแสไฟเข้าครับ ห้า วัตต์ โอเคครับ ยี่สิบ วัตต์ โอเค ถูกต้องครับ กระแสไฟเข้าครับ อันที่สองครับ อึ๊บ เปิด แล่นไปอีก ยี่สิบ เป็น สี่สิบห้า กระแสไฟครับ อันที่สาม เปิด บุบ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  โอ้โห มันเป็นภาพที่สวยงามมากครับ พี่บี้ พี่บี้ เอ่อ มีใครอยากจะลอง อืม อืม งั้นเราลองเอง เฮ้ย ไม่ใช่ บ้าไปแล้วนะฮะ ไม่มีพี่บี้ตัวไหนสนใจเลยครับ ที่จะ เอ่อ มาลอง ไม่มีเลย ไม่เป็นไรครับ เอาไว้ต้อนรับพี่บี้นะครับ ในคืนแดงเดือดนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะฮะ ผมก็สร้างมานานมากๆแล้วก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัพตรงนี้ให้เป็นปูนที่สุดยอดอีกทีหนึ่งนะฮะ นอกรอบครับ ไม่ไหวแล้วครับ พอแล้วครับ โอ้ยสร้างนานมากเหนื่อยเหลือเกินนะครับ ถ้าเกิดใครชอบนี้ เอ่อ <laughs> ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ จะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมมาด้วยนะครับ See you again next time เจอกันเวลาต่อไปครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้องแก้ตรงนี้ด้วยเนี่ย อยากให้มันแบบลอยแล้วมันดู มันดู magic เกินไปอะท่านผู้ชมครับ ลูกค้าเรานะฮะ อยู่ทางด้านหน้าร้านพอดีเลยครับ โอ้ยมาเร็ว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  โอ้โห ลูกค้าทั้งคู่ โอ้โห ผมขอบคุณมาก ยินดีมาก โอ้โห จับมือหน่อยนึงฮะ จับมือนิดนึง โอ้ ดีครับ โอ้ย โอ้ย รู้สึกสดชื่นฮะ อ่า มาฮะ มาฮะ ขึ้น ขึ้นมาเลยฮะ ขึ้นมาเลย เออ นั่นแหละครับ ดีดีครับ โอ้ย ผมดีใจมากเลย ลูกค้าเข้าร้านนะฮะ ให้เขาจับมือครับ อุ้ย ลูกค้าตรงนั้นเต็มเลยครับ โอ้ย ดีครับ อุ้ย ไม่เอา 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 เปิดพัดลมครับ ผมอยากดูว่าพัดลมใช้ได้ไหมฮะ นั่นนั่นชอบอุ๊อ่ะอื้อเปิด อือหือ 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 โอ้โห my god เยี่ยมฮะ เยี่ยม Bravo This is bravo คุณผู้หญิงฮะ ขึ้นมาเร็วๆครับ ผมอยากเก็บภาพไว้นะเอ่ออืมทำ โอ้โห ปาดไปหนึ่งเชาะนะฮะ เดินเดินเดินมาอีกปาดไหม รู้สึกว่าใบพัดที่สองของเรานะครับ จะไม่ค่อยโดนนะครับ จะโดนเป็นใบพัดแรกนะฮะ ด้านหน้าสุดนะฮะ จะสังเกตได้ว่านะฮะ พี่บี้นะฮะ จะเดินผ่านจุดตรงนี้นะครับ เอาแบบตัวอึดๆหน่อยสิ มานี่มานี่มานี่ แท็กแท็กแท็กหน่อย แท็กหน่อย โอ้โอเค แท็กสองคนคู่นะฮะ รู้สึกปรับเริ่มเปิดพัดลมให้นะครับ อ่ะ ร้อนนะ เปิดให้ ช่วงนี้อากาศร้อนอยู่ จุบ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 โอเค ซุบซุบโห ตายง่ายมากครับ แต่ <laughs> พอยต์ค่อนข้างให้เราน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นกับดักนะครับ เนี่ยเนี่ย ผมกำลังหาวิธีให้ซอมบี้เนี่ยโดนกับดักที่สองอยู่นะครับ โอ้โห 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 มาครับ มาครับ อ้าว ต- ตายแล้วซะงั้น อ่า ความเสียหายมีเสียหายไหมดูซิ ลดลงครับ พลังลดลงครับ อ่า ยิ่งใช้งานยิ่งพลังลดลงนั่นเองครับ สองตัวนี้ยังไม่โดนซอมบี้สักตัวครับ พลังเลยไม่ลดนะฮะ อาจจะนะครับ สิ่งที่ผมกำลังคิดต่อไปนี้นะครับ อาจจะนะครับ ได้ไหม คิดว่าได้ไหมฮะ ประมาณเนี้ย คือจำกัดให้เขาเดิน เดินไปโดนนะครับ เขาชอบออก ออกประมาณเนี้ย แล้วมันไม่โดนน่ะ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นการบีบซอมบี้ครับ ให้เดินตรงมาอย่างนี้นะครับ แต่มันยังบีบไม่พอครับ มันต้องบีบอีก มันต้องบีบเข้าไปอีกนะครับ อันนี้คือบีบสุดๆเลยนะครับ นี่ฮะ บีบเขาเข้ามาแบบตรงร่องนี้นะฮะ แทบที่จะตรงนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าโดนนะครับ กะแล้วไม่แน่ใจฮะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งครับ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมอีกหนึ่งครั้งครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ